สัปดาห์แรก ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สามสิบ คน จะต้องผ่านการคัดเลือกอีกครั้งเพื่อให้เหลือเพียง สิบห้า คนเท่านั้น โดยต้องผ่านอีก สาม บททดสอบ
รอบที่หนึ่ง Face Shot แต่คุณต้องถ่ายภาพโดยไม่แต่งหน้าเลยครับ
รอบแรก
สวยยิ่งกว่า สวยยิ่งกว่าสวยนะ
ก็จะตายตั้งแต่รอบนั้นแล้วจริง
ๆตกใจตั้งแต่เขาบอกว่าอาค่ะที่แต่งหน้ามานะคะ ให้เป็นลบหน้า
ดิฉันนี่แบบใต้ตาสิว
เฮ้ยแต่ว่ามีแต่คนชอบมิลาตอนหน้าสดเถอะ
ใช่เซ็กซี่
พี่ว่าน้องเนี่ยมีเซ็กซ์เพลมาก เซ็กซี่ ตานี่เซ็กซี่มากเลยทำไมพี่นึกถึงตั๊กบงกชพี่ว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็น The Face ได้พี่ชอบมากเลย
เรายังดีใจที่อย่างน้อยรูปออกมาแล้วยังมีคิ้วอยู่ เห็นแล้วดีใจอุ้ยฉันมีคิ้วอยู่โอเค
เผ็ดนะเผ็ดเผ็ดทั้งสองคนมีแนวของตัวเองด้วยนะมีมุมของตัวเอง
มั่นใจดีอ่ะไม่มีทิฏฐิเลยให้เข้าเลยมะ
เข้าเลย
สองไหนเปิดซิ
เห็นด้วย
ขอดู
เห็นพร้อมกันเลย
แต่ตอนที่เราเดินเราเดินคู่ซาบีน่าเนาะ
ใช่
เราเดินแล้วเราหาจุดหยุดไม่ได้เว้ยเพราะว่าเรามองไม่เห็นม้าเราเห็นแต่ตรงเนี้ย
พอไปดูย้อนหลังนะเหมือนเป็นทีมเวิร์ก
เออเดินแบบว่าอยู่ทีมเดียวกัน
เหมือนนัดกันมาเหมือนโทรคุยกันก่อนจำได้เลยตอนที่พี่พลอยบอกว่าฉันจำนมเธอได้แล้วมันก็เป็นประโยคเด็ดที่แบบไปมหาลัยแบบเช้านี้มีแต่แบบฉันจำนมเธอได้ทั้งมหาลัยแบบอะไรอ่ะ เราก็ย้อนไปดูจ้าเออว่ะจำนมตัวเองได้จริง
สำหรับพี่พี่ให้ยี่สิบเก้าเข้าและยี่สิบสองเข้าด้วยค่ะ
พลอยก็ให้ยี่สิบสองเขาด้วยนะพี่พลอยว่าพลอยพลอยเลือกไม่ผิดนะต้องเป็นน้องคนนั้นแน่ๆน่าไงฉันจำนมเธอได้
เข้าสิบห้าคนเราเข้าคนแรกเข้าคนแรก
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะว่าเอ๊ะคนแรกเขาจะให้รู้สึกว่าเป็นดราม่าก่อนไหมว่าอ๋อคนแรกเข้ามาตัดออกเลยค่ะ ไม่ไม่ก็มีคนยกมีพี่หญิงกับพี่พลอย
ว้า
เรียกหนู ดีใจมากค่ะที่แบบ หนู เลือกพี่หญิงค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่พลอยค่ะ
ของเราพี่เกดกับพี่หญิง แต่ก็ดีแล้วแหละนี่ลำบากใจไงว่าจะเอาใครคือพี่เกดก็ดีพี่เกดก็เก่ง พี่หญิงนี่ก็ชอบ สุดท้าย
เลือกชอบ
เลือกชอบค่ะ
พี่หญิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you ขอบคุณมากค่ะ
ไปอยู่ทีมขายาวมันก็ลำบากนะ
ใช่ค่ะ ถ้าหนูอยู่ทีมพี่เกดหนูก็จะขาสั้นที่สุดแล้วก็จะพองที่สุดเลยนะคะ
แล้วของเพนนีอะ
พี่พลอยยกคนเดียว
แต่ว่าพี่พลอยเขาชอบนะแบบว่าหน้าตาน่ารัก
ตอนที่ยกคือนั่งง่วงแบบอุ้ยมีคนยกให้ด้วย